สวัสดีค่ะ อิงจากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะคะ เป็นเพียงแค่การนำเสนอข้อมูล เกม CryptoGuards นะคะ เป็นอีกหนึ่งเกมของค่าย Crypto City นะคะ Crypto City ก็จะมีเกมอยู่สองเกมแล้วที่เราเคยเล่นกันมาเนาะ ก็จะมีเป็นเกม CryptoCar ก็คือจะเป็นรถเนาะ แล้วก็จะมีเป็น CryptoPan ที่เป็นเครื่องบิน อ่า และตอนนี้ CryptoGuards นะ ยังไม่เปิดให้เล่นเกมนะคะ เกมยังไม่ได้เปิด แล้วก็ยังไม่ได้เปิดการซื้อขายเหรียญของเหรียญการ์ดเลยนะคะ ในวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินข่าวมาว่าจะมีเปิด ไอ ดี โอ ให้เราไป stake เหรียญ จะมีเหรียญคาและเหรียญ Cpan เนาะ เริ่มจาก CryptoCar กันก่อนเลยนะคะ ในวันที่ เก้า ธันวาคม ให้เพื่อนๆเข้าไปใน CryptoCar แล้วกดคำว่า Staking นะคะ ในเวลาไทยประมาณ สี่โมงเย็น อ่า มันก็จะมีขึ้นให้เรากดที่ Stake ตรงด้านบนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีกรอบเล็กๆข้างล่างอีกหนึ่งกรอบนะ ให้เข้ามาแล้วก็กด Stake Now เพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินทั้งหมด หกร้อย คานะคะ ต่อ หนึ่ง ไอ ดี อันเนี้ยใช้ดวงล้วนๆเลยในการเข้าไปแบบไปลุ้นเอาอะว่าเราจะได้สิทธิ์ในการซื้อเหรียญเหรียญการ์ดในราคาที่ถูกหรือเปล่า อ่าสำหรับใครที่มี CryptoPan อ่าที่เป็นเครื่องบินนะ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาแล้วเข้าไปตรงด้านนี้ค่ะ Staking นะคะ ให้คลิกเข้าไป เราก็จะเจอเป็น pool ตรงนี้นะคะ น่าจะมีขึ้นด้านข้างหรือไม่ก็ด้านล่าง เดี๋ยวเราวันที่เก้าเรามาดูกันอีกทีนะคะ คิดว่าน่าจะ stake ตอนประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เวลาไทยเหมือนกัน CryptoPan นะคะ ก็จะใช้เงินทั้งหมด สองร้อยสี่ แพนนะคะ อืม แล้วเราก็กด stake ปุ๊บ ใน ในการ stake นะคะของ Cpan และ C Ccar นะคะ เอ่อ เพื่อนๆก็จะมีการสุ่มว่าเราอ่ะจะโดนล็อกทั้งหมด สิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน แต่ละคนก็จะไม่ค่อยตรงกัน มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ วันที่ สิบสี่ ธันวานะคะ เขาจะประกาศ whitelist สำหรับคนที่ได้สิทธิ์ในการซื้อเหรียญ เหรียญการ์ดในราคาที่ถูกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูใน Telegram หรือว่า Twitter หรือเข้าไปดูในเพจบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้ล่างเลย สำหรับคนที่ไม่ได้ whitelist ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เขาอ่ะจะมีเปิดให้ swap เหรียญในแพนเค้กได้ เพื่อนๆสามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ ไปดู white paper ของเขานะคะ เป็นวิดีโอ อ่า เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ วิดีโอก็น่ารักแล้วอ่ะ ดูสิ น้องแมว เขาจะเปิดให้เราทดสอบในการเล่นนะคะ น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ย แต่ว่า พี วี ซี พี วี อี เขายังไม่ไม่เปิดมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ก็จะมีการเปิดขาย เอ็น เอฟ ที นะคะ สามสิบ ชิ้นต่อ หนึ่ง ไอ ดี หรือยังไงเราก็ต้องติดตามดูกันอีกทีนึงนะคะ หากใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์กันใต้ล่างได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสโตร์ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆของเกม CryptoGuards กันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนได้ whitelist ในการซื้อเหรียญก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกบ้าง หากใครมีข้อมูลหรือว่าอยากจะนำเสนออะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ วันนี้อิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านบล็อกเชนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ